สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออุษาธนหศิริเวชเป็นผู้ประกอบการอุษาสังคโลก ซึ่งอยู่ในชุมชน เมืองเก่านี้ สังคโลกนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของคนไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยและเป็นสินค้าส่งออกให้กับสุโขทัยสมัยโบราณค่ะ
ค่ะวันนี้พวกหนูก็จะมาถามเกี่ยวกับธุรกิจที่พี่กำลังทำอยู่นะคะอยากจะถามว่าธุรกิจของพี่เป็นธุรกิจ แบบไหนคะ
เป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะ ไม่ได้เป็นนิติบุคคลเป็นบุคคลธรรมดา
พี่ทำเป็นเจ้าของคนเดียวเหรอคะ
เจ้าของคนเดียวค่ะ แต่ว่าทำในครอบครัวแหละค่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเขาเรียกธุรกิจครอบครัวเนาะ
จุดเริ่มต้นหรือว่าแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้พี่ทำธุรกิจนี้คะ
อ๋อ เมื่อก่อนก็ค่าตอบแทนมันสูงอะเมื่อก่อนอะสมัยก่อนอะแล้วมันทำแล้วมันเกิดก่อเกิดรายได้เนาะเกิดรายได้ง่ายๆแล้วก็คนซื้อขายก็ไม่ยากก็ และบวกกับ เราชอบด้วยค่ะ
ทำไมพี่ถึงเลือกทำธุรกิจประเภทนี้คะ
ก็เพราะว่า มันเขาเรียกไง มันเป็น ภูมิปัญญาชุมชน เพราะมันอยู่ในชุมชนนี้ แล้วเราเคยเห็น เราก็เห็นว่ามันขายได้มันซื้อ เราก็เห็นว่ามันขายได้มันซื้อได้ เราทำแล้วก่อให้เกิดรายได้ เราจึงได้ทำอะค่ะ
อืมแล้วจุดเด่น แบบ จุดขายของพี่คืออะไรคะ
จุดขายคือเป็นงาน handmade ค่ะ งาน handmade แล้วก็เป็น งานที่เราทำแล้วขายได้พูดไงเนี่ยจุดเด่นเนี่ย
เป็นเกี่ยวกับสังคโลกอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่เป็นภาษาของโลกเราสามารถทำได้แล้วมันก่อให้เกิดรายได้ แล้วรายได้เราตอนนั้นมัน กับ ชิ้นที่เราทำอ่ะมันออกมาแล้วมันมีราคา มีราคาแล้วต้นทุนมันไม่แพงสมัยก่อนต้นทุนมันไม่แพงแต่เดี๋ยวนี้ต้นทุนมันสูงขึ้น
ผลงานหนึ่งชิ้นใช้ต้นทุนเยอะไหมคะในปัจจุบัน
หนึ่งชิ้นนะคะประมาณเดี๋ยว หนึ่งสมัยก่อนมันประมาณ25%น่ะ25 10% 20%เนี้ยเราก็ได้ตอบแทนประมาณ70หรือ80%แต่สมัยนี้ก็เหลือประมาณสักประมาณ25%ได้อะค่ะกำไรนะ
อืม
จ้ะ
แล้วลูกค้าส่วนมากนี่เป็น
เป็นชาวไทยและต่างชาติค่ะเป็นนักท่องเที่ยวค่ะส่วนใหญ่แล้ว
อืม
สมัยก่อนจะเป็นพ่อค้า เป็นพ่อค้าสมัยก่อนนะเป็นพ่อค้าแล้วเราขายส่งแล้วเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเลย
แล้วการแบบเรียกลูกค้าหรือโปรโมทธุรกิจเนี้ยพี่ทำยังไง
โปรโมทลูกค้าเหรอไม่มีการโปรโมทส่วนมากจะในเพจนะคะ ขายในเพจ
อ๋อพี่ก็จะเป็นเพจ
จ้ะ
Facebook
ใช่เพจ Facebook เฉยๆธรรมดา แล้วกับนักท่องเที่ยวเข้ามาหาเข้ามาเจอเองอะไรอย่างเงี้ย จ้ะ
แล้ว อุปสรรคที่พี่เจอในการทำธุรกิจนี้มีไหม
อุปสรรคเหรอตอนนี้คุณภาพมันไม่คุณภาพดินคุณภาพของวัตถุดิบไม่เหมือนเดิม
อืม
คุณภาพมันเปลี่ยนไปอ่ะ มันไม่ดีเหมือนเดิมค่ะไม่เหมือนสมัยที่เราทำใหม่ๆจ้ะ แตกง่ายเสียหายง่ายแล้วราคาก็สูงขึ้น ราคาของเชื้อเพลิงอ่ะสูงเพิ่มขึ้น แรงงานสูงขึ้นคุณภาพดินก็ไม่ดีเหมือนเดิม ประมาณเนี้ย จ้ะ
แล้วรายได้รวมๆถ้าประมาณต่อเดือนได้เยอะไหมคะ
มันอยู่ที่เราทำอะค่ะมันอยู่ที่เราทำถ้าเกิดเราขยันขยันก็ได้อยู่ประมาณ20,000 30,000ได้อยู่ค่ะ
อืม
จ้ะ
พี่มีวิธีจัดการทำบัญชี
อ๋อตอนนี้เมื่อก่อนเราทำเป็น
ธุรกิจนี้
สมัยก่อนนะทำบัญชีทำรายรับรายจ่ายเพราะว่าเรามีลูกจ้างหลายคนแต่ณปัจจุบันนี้ บัญชีก็ไม่ได้ทำ <laughs> สมัยก่อนนี้เราจะทำเลยว่าเราซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่แล้วให้จ่ายลูกน้องเท่าไหร่เราจะทำบัญชีเป็นขั้นเป็นตอนแต่ทุกวันนี้มันแบบว่ามันนานๆขายเนาะแล้วเราก็ทำเอง ลูกจ้างก็มีน้อย จ้ะมันก็เลยทำให้เราไม่ได้ทำบัญชีอะไรเลย
ค่ะ
นะ
งานส่วนมากเป็นงานที่เขาต้องสั่งทำเราหรือว่า
เราทำไม่ขายอะค่ะเขาสั่งอะน้อย
ค่ะ
น้อยมาก
แล้วส่วนมากคนที่เข้ามาทำงาน
แล้ว
handmade นี่เยอะไหมคะ
ก็ส่วนมากจะเป็นศูนย์เรียนรู้อะค่ะตอนนี้ก็ เป็นศูนย์เรียนรู้ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
อืม
ก็คือเปิดให้เข้ามาเรียน
ก็เปิดให้เข้ามาเรียนค่ะ แต่เราไม่ได้ เขาเรียกไงแบบแผนของเรามันหายไปอะ มันทำเหมือน ยังไงอะ ไม่ได้จัดการแผนการอะไรดีเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเราก็วางแผนแล้วเราลูกค้าสั่งเราจะวางว่าเราจะทำอะไรขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำแบบเป็นแบบเป็นแผนเป็นวิชาการเลยแต่สมัยนี้กลับ เหมือนกับเราออกมาแบบโบราณจริงๆเลย <laughs> เราต้องทำด้วยตัวเองอ่ะเราจ้างก็ คือมันขายช้าค่ะ เพราะถ้าขายลูกจ้างมันก็จมอะ ถ้าเรากู้มาทำนะถ้าขายช้าค่ะ เพราะถ้าขายลูกจ้างมันก็จมอะ ถ้าเรากู้มาทำนะถ้าเป็นเงินกู้นะมาทำอ่ะ บอกได้เลยว่าดอกเบี้ยมันมหาศาลเลยแหละ แต่ถ้าเราทำเองเราลดต้นทุน เราลดต้นทุนแล้วเราก็ระหว่างที่เราขายไม่ได้เราก็ยังมีของไว้ขาย แต่ถ้าเราจ้างลูกจ้างเนี่ยเราต้องเร่งเวลาขายของให้ตัวเองนะคะ
แบบในอนาคตพี่มีแผนจะขยายธุรกิจไหมคะ
โอ้คงไม่ขยายอะค่ะ อนาคตก็อยากจะให้ทางการช่วยเรื่องอุปกรณ์ เพราะว่าเราใช้มาหลายปีแล้ว เราอยากจะให้ทางการมาช่วยเรื่องอุปกรณ์เนาะมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราได้งบประมาณมาแล้วก็ช่วยผู้ประกอบการซื้ออุปกรณ์อย่าง อุปกรณ์ของใช้ที่เรามีอ่ะเพราะว่าที่เราใช้มามันก็อายุมากแล้ว อายุมากตามผู้ประกอบการนั่นแหละ
พี่ประกอบธุรกิจนี้ประมาณกี่ปีแล้วคะ
30 กว่าปีแล้วค่ะ
อืม
30 กว่าปี ได้
ถ้าแบบมีคนสนใจอยากจะเข้ามาเรียนมีค่าใช้จ่ายไหม
โอ้ได้ อ๋อก็มีค่ะมีค่าใช้จ่ายค่ะ ก็อย่างช่างปั้นปั้นเป็นหมุนก็ คนละ500เนาะชั่วโมงครึ่งแต่คนสอนก็ชั่วโมงครึ่งแต่คนเรียนอ่ะ จะฝึกทำ2 ชั่วโมงก็ไม่เป็นไร2-3 ชั่วโมงแล้วแต่เลย แต่เราจะสอนชั่วโมงครึ่งปั้นเป็นหมุนนะคะปั้นครูอิงอ่ะแต่ถ้าปั้นอิสระก็หัวละ300อะไรอย่างเงี้ย แพน
อืม
ก็ลดลงไปแล้วแต่
แล้วในเรื่องการเสียภาษีนี่มีพี่มีการยื่นเสียภาษีแบบไหนคะ
เสียภาษีตอนนี้เสียภาษีเป็นบุคคลธรรมดาค่ะ ค่ะ ก็แล้วแต่ค่ะบางทีเรารายได้เราไม่ถึง30,000เอ้ยรายได้เราไม่ถึง300,000เขาก็ไม่เก็บ
ค่ะพี่มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่อยากทำธุรกิจเกี่ยวกับสังคโลกไหมคะ
อ่า อ๋ออยากจะให้เข้ามาทำกันมาเรียนรู้อะไรเงี้ยเพื่อให้ ผลิตภัณฑ์เนี้ยเขาเรียกว่าภูมิปัญญาเนี้ยมันอยู่คู่คนไทยค่ะ เพราะอยากจะให้เข้ามาช่วยบางทีมันก็ต้องทำคู่กับอย่างอื่นนะบางทีมันรายได้มันอยู่ด้านเดียวเนาะให้รัฐมาช่วย ช่วยเรื่องอะไรช่วยกันอนุรักษ์อ่า
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูล
ค่ะสวัสดีค่ะ จ้า